งามบ่ ดูความงามของต้น ดอกว่านหางจระเข้เนาะจ้ะ นี่ล่ะดอกว่านหางจระเข้เนาะจ้ะ งามบ่ พูน งาม ต้นลาวใหญ่อีหลี ดอกลาวแบบใหญ่คัก แบบสะออนอะ สะออนความใหญ่ของลาว ก้านแบบก้านลาวอวบมากจ้ะ นั่นน่ะ ใหญ่มาก ว่านหางจระเข้เนาะจ้ะเนาะ ต้นแม่ลาวอวบใหญ่จ้ะ ใหญ่มาก นี่ ก้านลาวใหญ่ มื้อเช้าเอ้ก็มาตัดไปพอกหน้า <laughs> ดอกลาวใหญ่มาก โอ้ย อยากนับดอกเด้ว่าหลายปานใด นี่จ้ะ ต้นลาวแข็งแรงมาก ต้นใหญ่มาก ต้นนี้เดี๋ยวหน้าฮ้อนเอสิขยายออกมาอีกเนาะจ้ะ เพราะว่าลูกลาวเยอะมากเลย นี่แม่ลาว ลูกลาว ลูกน้อยลาวหลายบักคักหนึ่ง